ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้อยู่กับ Channel Rifle กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรา ก็จะไปขายผลไม้ช่วยเพื่อนนะฮะ นี่ครับรถของ ผมนะครับเพิ่งเพิ่งแบบว่าเสกมาเลยนะครับ <laughs> อย่างที่เคยบอกนะครับ ผมบอกว่าบางทีก็อาจจะได้ใช้ พี ซี เจ หกร้อย นะ วันนี้ก็มาถึงนะครับ จะเอาไปช่วยเพื่อนขายผลไม้นะครับ โอเค เราก็จะมาเล่นแบบเรียลไลฟ์กันอีกเช่นเคยนะ หยุดรอไฟแดงพร้อมกับไอ้นี่เลยนะ เลยไฟเขียวแล้ว คลิปนี้ก็อาจจะตึกตึกตักตักหน่อยนะครับ เออแล้วก็ ขับไปสิเดี๋ยวยกล้อเลย ยกล้อนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ เรียกอะไรครับ เบิร์นยางเออเบิ้ลเครื่องออกตัวนะครับ เบิร์นยางไปเลยเอ็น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยว mark แผนที่แป๊บนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหาจุด mark ก่อน โอเค เอากดสิเออ ก็ขอตัดไปตอนที่ mark เสร็จเลยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ mark เสร็จแล้ว เอ่อเดี๋ยวขับไปสิเปลี่ยนมุมมองแป๊บนะครับ มุมกล้องนะโอเค เลยรู้สึกว่าจะขับยากหน่อยนะครับใส่หมวกกันน็อกด้วย โอเคนะ <coughs> เราก็จะขับเลยไฟเขียวแล้วนะครับ เออ ขับไปยกล้อไปนะครับ เลย โอเคนะ เฮ้ย ไปไหนวะ อืมฝ่าไฟเหลืองเลย โอเคนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเราก็ขับไปเลยนะ มีไฟแดงแล้วหยุดก่อน คลิปนี้ก็อาจจะมีผ่าไฟแดงครับรอก่อนแป๊บ
Two thousand years later.
โอเคนะครับมาแล้วนะ เราก็จะทำการ รอกันเลยนะ ให้ขับไปดิเออเข้าไปเข้าไปเอ็นแน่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  ออกตัวครับออกตัวฝ่าไฟแดงไปเลย รถมันก็ขับยากนะครับ ผมไม่ถนัดไง อืมหยุดรอไฟแดงก่อน ออกตัวไปเลยเฮ้นั่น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 ออกตัวออกตัว อ้าวมึงเบิ้ลทำไมวะเบิ้ลแล้วแม่งไม่ออกตัว ไปครับโอ้ ไปนะครับไปเลย โอ้ อ้าวเฮ้ยทำไม ผมรถชนวะเมื่อกี้มันเป็นเหี้ยอะไรผมไม่ได้ดูทางหรือเปล่าวะ มัวแต่กินน้ำ ชนจนได้ครับ ดีที่ใส่หมวกกันน็อกไม่งั้นผมตายอ่ะ โอเคไปต่อ ไม่ต้องสนใจครับโอ้เมื่อกี้นี้ยกล้อหลังด้วย อืม เราไม่ห้าวอีกแล้วครับเดี๋ยวเราตาย เบิ้ลเครื่องโชว์เลย เออ เอออ้าวไอ้เหี้ยนะมันฝ่าไฟแดง ไอ้เหี้ย อืมอีนี่ก็ข้ามถนนช้าชิบหายกูเหยียบแม่ง เออไปไปไป ขับไปต่อครับอือหือ เฮ้ย ไฟแดงอีกแล้วนะ ไฟแดงเยอะมากครับเมืองนี้ อืม รอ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  นานนิดหน่อยนะคลิปนี้ก็นานนะ แดงไม่แดงไม่สนไปแม่งเลย ไม่สนครับ เรามันคนผ่าไฟแดงอยู่แล้วนะ อืมอืมประเดี๋ยวกูเหยียบพวกนั้นสามตัวนั้น เดินช้าช้า โอเคขับไปเลยครับ ไฟเขียว อู้นรถเยอะ อืมยกรอบเลย ย้อนสอนครับย้อนสอนอ้าวชนไปแล้วไปผิดทางครับเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวออกนอกเมืองกันเลยนะอืม เดี๋ยวเราจะขับไปทางด่วนก่อนนะครับ ไปทาง เออเลยทางนี้ไปเสร็จก็จะเป็นทางนอกเมืองแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นทางด่วนนะครับ ออกนอกเมือง ทางหลวงหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับ หมายเลขเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ เป็นเบิร์นยางออกตัวครับนู่นยกรอบเลยเออมอบมอบมอบนู่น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 มอบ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 ไปอีกไปอีกไปอีก ไปไปครับไปครับเออเบรกก่อนเบรกก่อนเอาไหมเอาไหม เออ เอาให้เขาหนวกหูตายเลย ไปขับเลยนะครับ อืม อืม
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved.
โอเคนะครับ แล้วก็ ทำการขับมาออกนอกเมืองแล้วนะ ตอนนี้ก็จะถึงนอกเมืองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะ รู้สึกว่าน่าจะมีตำรวจคอยลาดตระเวนแถวนี้ มันเป็นสายตรวจหรือเปล่าเนาะ ก็ไม่แน่ใจนะ เราก็ต้องระมัดระวังนะ กลัวมันจะไล่เราอีกนะ ไล่แล้วเราก็จะโดนค่าปรับ เสียเงินอีกแล้ว หาเรื่องแต่ให้ผมเสียเงินนะครับ เนี่ย ห้ามขับความเร็วเกินยี่ ห้าสิบกว่าชั่วโมงต่อชั่วโมงหรือเปล่าวะ อ่านไม่ทันครับ เมื่อกี้นี้ นี่ก็จะน่า นี่ก็น่าจะเป็น โรงเก็บน้ำหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ มาถึง โรงเก็บน้ำหรือเปล่านะ ทริปหน้าเราก็อยากไปเที่ยวเขื่อนอ่างเก็บน้ำเลยนะครับ เขื่อนใหญ่อะ แต่ผมไม่รู้นะว่ามันตรงไหน ถ้ารู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ เพราะว่าผมยังทำภารกิจยืดเส้นยืดสายไม่พอเลยนะครับ ผมยังทำภารกิจไม่ทั่วถึงนะ ว่าแต่ทุกคนมีวิธีหาเงินแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้นะ ผมก็ ร้อนเงินอยู่นะตอนนี้ เพราะเงินมีแค่สองหมื่นสี่ห้าไปสี่พันเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะ อืม ต้นรถขนเงินหรือว่าอะไรนะ เรื่องปล้นผมก็ไม่ค่อยถนัดนะ ถนัดเรื่อง ขโมยมากกว่า ในเกมนี้นะ ปล้นผมก็ ก็ไม่รู้ว่าจะปล้นยังไงนะ เพราะผมก็ไม่เคยปล้นเหมือนกัน โอเคนะ มาถึงถนนทางเป็น <laughs> ถนนนอกเมืองแล้วนะ แล้วก็เออ เนี่ย เดี๋ยวเลี้ยวขวาไปเลย ลอดใต้สะพานก่อนนะ ลอดใต้สะพานด้วย เฮ้ยว่าแต่มันมีทางขึ้นเขาด้วยนะครับ รถรถขนอะไรวะน่ะ เขาขนไม้นะ ขนไม้ขนเหล็ก บิดไปแรงๆเฮ้ยเจอม้าหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ไม่น่ากวางหรือเปล่าตาฝาดหรือเปล่าครับ เออ ผมก็ชอบตาฝาดนะ เฮ้ย รถอะไรวะคุ้นๆรถอะไรวะ คุ้นๆนะ เหมือน อ้าวนึกว่ารถขนเงิน ใช่ไหมวะ ไม่น่าใช่นะ นี่ก็จะเป็นลำธารที่แห้งแล้วนะครับ เป็นสะพานนะครับ เราก็จะเลี้ยวเฮ้ยไม่เลี้ยวอืม พูดผิดแล้วเออ อืม ตรงไปยาวๆครับ ทางนี้เป็นทางตรงอยู่แล้ว ร้าน ร้านผลไม้เพื่อนเราก็จะเป็น สีแบบว่ารถสีดำๆนะครับ ถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะมันโทรมาบอกเมื่อเช้านี้นะ รถสีดำๆเป็นรถตู้นะครับ เงาๆนะครับ แล้วมันก็จะมายืนอยู่ร้านนะครับ อืม อืมขับเลย นี่ครับ นี่ก็จะพาแล้วผมก็จะพาไปชมข้างในเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นที่แบบว่าขุดเหมือง ขุดเหมืองหรือทำทางรถไฟก็ไม่รู้ครับหรือว่าบ่อน้ำมันก็ไม่แน่ใจนะ เพราะมันติดกับรางรถไฟนะนี่ เขาคุยอะไรกันก็ไม่รู้นะนี่นะเดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับ เขาเรียกตรงอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะเออ นี่นะมีรถไฟหรือเปล่าวะ นะครับรถไฟเพิ่งวิ่งผ่านไปเลยรถไฟขนส่งสินค้านะครับ โอเคเราไม่สนใจนะโอเค ไปกันต่อเลยนะครับ อืม เปิด เปิด ไม่เปิดผมชน อืม ชนไปเลย เขาไม่เปิดให้เรานะ เออ เข้าไปดิสิ อืม อีกไม่ไกลนะครับ อีกไม่ไกล อีกไม่ไกลมากนะ ขับไปต่อเลย อืม คลิปนี้ก็ชิวๆไปครับ ยาวไปยาวไป เออ ไม่มีอะไรมากนะ อุ้ยแบตจะหมด โอเคนะ เฮ้ย เจอคนปั่นจักรยานด้วยนะครับ สองคนเลยว่ะ จะเคลื่องระเบิดใส่ดีไหมไม่หรอก ไม่ ไม่หรอกครับ เออ เราเล่นแบบละลายนะ เราจะไม่มีการฆ่าคนตายนะ โอเค บอกเลย โอ้นี่ครับ เขาก็ปั่นไปไหนอ่ะ พี่ครับ พี่ครับ ปั่นไปไหนครับ เสือก โอ้ อ้าว ผมมาถามเชด่าผมเหรอ ด่าผม อือผมหัวเราะนะ เออ เออ เดี๋ยวเจอกูไอ้แก่ ขับไปเลย จะชนแม่ง เบียดแม่ง
Two thousand years later.
โอเคนะ เราก็มาถึงแล้วนะ ตอนนี้ ถึงแล้ว มาถึงแล้ว เดี๋ยวจอดไว้หลังร้านเลย โอเคนะ เราก็มาถึงแล้วนะ เฮ้ย เนี่ยครับ รถตู้สีดำๆที่มันบอก เนี่ย อืมครับ เฮ้ยเพื่อนเป็นไงขายดีไหมอ่ะ อืม ก็ดีอยู่นะ แต่ว่า แต่ว่า แฟรงกินฉันขอไปเยี่ยวนะ โอเค โอเค เพื่อน โอเค โอเค ตอนนี้เพื่อนเราก็ได้ออกไปเยี่ยวแล้ว มันก็ให้เราเฝ้าร้าน ร้านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียกลูกค้าให้มันกันเลย ผลไม้ไหมจ้า ผลไม้ครับ ผลไม้ เอ้ย รูปอะไรวะ เมื่อกี้นี่แปลกๆนะ ผลไม้ไหมครับ โห ตำรวจจับโจรด้วยครับ โอ้ ไล่จับวัยรุ่นนะ ผลไม้ไหมครับ ผลไม้ ผลไม้ไหมครับ ผลไม้ครับ ผลไม้ ผลไม้ครับ สองโล สอง สองโลยี่สิบ สิบ สิบ สิบโล สิบบาทนะครับ อ่า อ่า เอาส้มก็ได้ เอาหัวปีไปกิน อ้า